สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับช่องหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ หายหน้าหายตาไม่ได้นะครับ เฮ็ดงานครับ กะเช้าครับ บ่ได้ออกหาครับ นี่ครับ แต่เข้ากลางคืนครับ ออกมาหาครับ ขี่รถมาครับ มาเจอป่าข้าวโพดครับ เห็นผึ้งอยู่ครับ แต่บ่ค่อยหลายครับ มีตัวตอมอยู่ครับ ตอมดอกข้าวโพดครับ ตอนเช้าครับ แต่ก็สายแล้วครับ กูจะหาจุดตอมดอกไม้ได้ครับ ข้าวโพด เหมือนแม่จะบินข้ามหัวครับ แม่ผึ้งนี่ครับ บินข้ามหัวผมไป นี่ครับ ไปข้ามต้นประดู่ไปนี่ครับ ไปยอดประดู่ครับ ข้ามไปครับ โอ้ ฮังอยู่ตรงไหน ข้างคลองหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะขี่รถไปเบิ่งครับ ไปครับพี่น้อง ตามฮังกัน ตามฮังนี่ไปครับ ว่าจะเจอหรือเปล่าครับ ไปครับ ครับ ขี่รถนี่ครับ เลาะเบิ่งนี่ครับ บ่เกาะแถวนี้ครับ เบิ่งต้นนี้ก็บ่มีครับ เนี่ย ข้ามฟากห้วยนะครับ พี่น้องครับ นู่นข้ามฟากห้วย ฝั่งพุ้นครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ ครับ ข้ามไปบ่ได้ครับ ดีครับ ยังได้หน่อไม้ครับพี่น้อง ไม้เผาครับ ไม้ป่า หายากนะครับ เอาดอกตายเบิด บางต้นก็บ่ตายครับ แตกออกใหม่ครับ เลยได้มากครับ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะได้อิหยังอีกบ่ครับ ว่าจะไปหาหน่อไม้ต่อครับพี่น้อง ผึ้งน่าจะบ่ได้แล้วครับ ข้ามฟากห้วยครับ นิ่มก็บ่ได้สักฮังเลยครับ นิ่มครับ หานิ่ม นิ่มก็บ่มี นิ่มหายากครับ เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้อีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านครับพี่น้องครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง มาหาหน่อไม้ดีกว่าครับ กอที่เคยได้ครับ นี่ครับ หน่อหนึ่ง มาอีกหน่อหนึ่ง ตาเต่ามีหลายครับ ตาเต่า เราเดี๋ยวขุดเบิ่งว่าอ่อนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวสับครับ นี่ สับนิดหน่อยครับ ตัด นี่ครับ เดี๋ยวหน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาหน่อข้างในออกมาให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ สองกอนี่ครับ ได้ส่ำนี้ครับ นี่แกงหนึ่งนะครับ ได้แปดหน่อ สองกอนี่ครับ อ่อนเลยครับ ตาเต่าอ่อนๆ ครับ เดี๋ยวหน่อไม้เผาหน่อหนึ่ง เดี๋ยวหน่อหนึ่งครับ เราจะไปเบิ่งสองกอนี่ครับ คู่กันครับ เก็บใส่ยามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสองกอนี่ครับ ไปครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ยังสับแห้งแตกครับ หน่อไม้ครับ เป็นตาเต่าตะปุติปิอยู่ครับ แต่ยังบ่ใหญ่ครับ ตัดหน่อนี้ก่อน ใส่มีดครับ ใส่มีดตัด นี่ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ป่า ไปครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งข้างในครับ ผมจ่งไว้หน่อหนึ่งครับ ปานนี้ยาวแล้วครับพี่น้อง แต่คนบ่มาเอานะครับ อยู่ใน โอ้ย แยงไว้เบิ่ง เกียนครับพี่น้อง กอนี่ หน่อนี่เกียน ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอก ฝั่งพุ้นจะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อไม้ ฝั่งนี้มีหน่อเดียวครับ กอนี้น่าจะมีสองหน่อครับพี่น้องครับ เอารวมกันว่าหน่อน้อยหรือหน่อใหญ่ อีกหน่อหนึ่งส่ำกันบ่ เอามาวัดกันครับ หน่อเท่ากันเลยครับพี่น้องครับ นี่สองหน่อก็ อีกสองกอนี่ ยังเบิดแล้วครับ กำลังเป็นตาเต่าเต็มเลยครับ เบิ่ง กำลังออกครับ ไปครับ เดี๋ยวแวะกลับบ้านไปเบิ่งอีกกอหนึ่งครับ ว่าจะออกหรือเปล่าครับ อีกกอหนึ่งครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ แวะกลับมาทางกลับบ้านครับ นี่ครับ กอหนึ่งครับ ออกสามหน่อ แต่จะเอาแค่หน่อเดียวพอครับ นี่ นี่ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ครับ สองหน่อนี่ ปล่อยให้ใหญ่ครับ เราจะตัดหน่อนี้ครับ นี่ครับ ใหญ่เลยครับ หน่อนี้ครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งหนึ่งครับว่ามีหรือเปล่าครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มีหน่อยครับ ตัดออกมาแล้วครับ โดยจะกลับบ้านครับพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวอยู่บ้านว่าได้หลายบ่ครับ ไปครับ กลับบ้านครับ ครับพี่น้องครับ ย่างมาหารถครับ เจอเห็ดครับพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก นี่ครับ เห็ดน้ำหมากครับ รถจอดอยู่นี่ ตรงนี้ก็มีครับ หลายอยู่ครับ นี่ ไปครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับพี่น้องครับ อ่อมหนึ่งครับ ใส่หมกใบตองครับพี่น้องครับ ต้มใส่ใบตองหมกครับ ไปครับ กลับบ้านครับ นี่ครับพี่น้องครับ กลับมาบ้านแล้วครับ เดี๋ยวหน่อไม้เผา หน่อไม้แดงครับ เดี๋ยวหลายเลยครับ หน่ออ่อนครับ ตาเต่าอ่อน สับมาครับ ไปต้มจิ้มกะปิครับ นี่ครับ นิ่มบ่ได้เลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเจหน่อไม้ครับ ครับ หน่อไม้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หนุ่มบ้านป่าใต้ครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ นี่เดี๋ยวหน่อไม้นิ่มบ่ได้สักครั้งเลยครับ
หาใหม่
เดี๋ยวจะไปหาใหม่ครับ เดี๋ยวให้มันแล้งจักหน่อยครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ ตกแต่ตกมื้อครับ นี่บ่เห็นนั่งครับ หาบ่เจอนำนะครับ อากาศครึ้มๆ ครับ แดดมันออกบ่ายๆ ไปครับ นี่เที่ยงนะครับ จะไปกินข้าวแล้วครับ นี่ก็พอแค่นี้ครับพี่น้องครับ